สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พามาที่ ริมคลองคาเฟ่นะคะ ที่อำเภอครบุรีค่ะ นี่ค่ะ เป็นร้านอาหารที่อยู่ริมคลองนะคะ ครั้งแรกเลยที่เรามาแล้วที่เรารู้ว่ามันมี เพราะว่าเราเสิร์ชหาร้านอาหารที่จะพา พ่อกับแม่มาทานนะคะ วันนี้วันแม่ พาแม่มาทานอาหาร งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง มีคลองตรงไหนอะไรยังไง อยู่คอนบุรีมาตั้งนาน แต่ก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่ามันมีตรงนี้ มันมีร้านอาหารตรงนี้ด้วย ไม่ไกลบ้านด้วยนะ นี่ค่ะ รถก็เยอะอยู่นะวันนี้ งั้นเราไปกันเลย นี่เข้ามาถึงด้านนี้ค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ดูห้องน้ำมองเข้าไปก็สะอาดสะอ้านนะคะ น่าเข้าเหมือนกัน นี่ ฝั่งทางนี้เขาก็จะปลูกนะคะ มีแมงลัก โหระพากระเพราเนี่ยค่ะ มีการตัดไปใช้แล้วด้วยนะ นี่แหละ มันปลูกไว้ใช้ในกิจการได้ด้วยนะคะ มีพริกด้วยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศภายในร้านก็จะมีมุมตรงนี้ให้นั่งด้วย อุ้ย ทำไมน้องเดินได้ ตายทำไม ทำไม
เดินไม่ไหวอ่ะ
อู้ ไม่ธรรมดาเลยตัวขนาดนี้เดินไม่ไหวแล้วค่ะ ขาเล็กไปนะ
ไปแล้วเดินตามแล้ว
งั้นเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันก่อนแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ มีจัดเลี้ยงคาราโอเกะก็มีนะคะ เป็นห้องแอร์ นี่ค่ะ โอ้ ลงไปข้างในนะคะ มันก็จะมีเป็นคลอง เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าค่ะ นี่ โอเคเลยค่ะ ร้านน่านั่งมากเลย นี่มีน้องหมีด้วย น้องหมี น้องหมีตัวใหญ่ น้องหมีตัวใหญ่ นี่ค่ะ บรรยากาศโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันก่อน
จากไฟแดงโรงแรมพุทธแสนเจริญตรงไปทางเสิงสางนะคะ ประมาณ ห้าร้อย เมตร แล้วก็เลี้ยวขวาตรงคลองส่งน้ำค่ะ ทางเข้าร้านจะเป็นทางดินนะคะ เราตรงเข้าไปอีกประมาณ สอง กิโลเมตร ก็จะเจอร้านอยู่ทางขวามือค่ะ ระหว่างที่รออาหารนะคะ เราก็เดินมาเข้าห้องน้ำ แล้วก็จะถ่ายบรรยากาศที่เดินผ่านไปเมื่อสักครู่หนึ่งอีกครั้งนะคะ เพราะว่าครั้งนี้เราก็เดินชิวๆ ไม่ได้รีบ นี่ค่ะ หลังจากที่เราออกจากห้องน้ำแล้วก็เป็นทางเข้าไปในร้านอาหารนะคะ ด้านข้างด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นคลองค่ะ คลองธรรมชาติเลย ดูต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ด้วยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ
ที่ได้ทำใจ มา ทำใจที่เธอต้องการก็ไม่เข้าใจ
ด้านข้างก็ยังเป็นพวกบึงคลองอะไรพวกนี้นะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศธรรมชาติ ลมเย็นด้วยค่ะ ตอนเรามานี่คือแดดเปรี้ยงเลย มาประมาณบ่ายโมงบ่ายสองแล้วนะคะ นี่ค่ะ ข้างๆก็จะมีบึงมีคลองอยู่ตรงนี้ค่ะ บรรยากาศภายในร้าน คือเขาจัดแต่งร้านได้น่านั่งเหมือนกันนะคะ นี่น้องปั่นจักรยานค่ะ น้องผู้หญิงนั่งเล่นปั่นจักรยาน มีตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ด้วย นี่ค่ะ มุมนี้ก็จะมีห้องแอร์ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจัดร้านน่านั่งเหมือนกัน ไม่รู้ไปอยู่ไหนมา อยู่ครบุรีมาตั้งนานแล้วเพิ่งรู้ว่ามีร้านนี้ ก็ตอนที่เราเสิร์ชหาร้านเพื่อที่จะพาแม่มาทานข้าวเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ลงไปด้านในนะคะ ก็จะเป็นคลองเนี่ยค่ะ ริมคลองคาเฟ่น่าจะมาจากตรงนี้ มีเรือด้วย แต่ว่าเรือน่าจะไม่ได้ใช้ บรรยากาศสอง สองข้างนะคะ ก็คือยังเป็นป่าอยู่เลย อากาศเย็นค่ะ อากาศเย็นดี นี่ค่ะ ถ้าเป็นตอนกลางคืนนะคะ เห็นพนักงานเขาบอกว่าตอนกลางคืนลมพัดเย็นมาก แล้วก็แบบว่าบรรยากาศดีมาก เนี่ยค่ะ ทางที่เราลงมาเมื่อสักครู่ มาถึงนะคะ ก็ทานกันไปบ้างแล้วบางส่วน พี่สาวบอกชอบแปซาปลาทับทิมค่ะ ส่วนแม่ชอบปลากระพงทอดราดน้ำปลาค่ะ บอกว่าอร่อยดี นั่งทานไปนั่งทานมาชิวๆ กลายเป็นอยู่ในฟิลผู้ประสบภัยเฉย จากเมื่อกี้ที่แดดร้อนๆ ตอนนี้กลายเป็นฝนตกแล้วก็ตกหนักมากค่ะ ฝากกดติดตามเที่ยวบางวันไว้ด้วยนะคะ